ผมเมา เอาสิผมเมา มันยังตำรวจตีประชาชนเนี่ยนี่เอาตามดู
เอาแมนบ่ค่ะเฮ็ดจังสีแมนบ่
ไปเข้าไป
ถูกอยู่บ่ค่ะ
เฮ็ดจังสีแมนบ่ มา ดูตาม ว่าไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ไส กูถามว่าไปปฏิบัติตรวจอยู่ไส
มานั่ง
มา กูถามว่าไปตรวจอยู่ไส
มายอม
กูถามว่าไปตรวจอยู่ไส
ยอม
เอามาดู บ่มีไงถึงบ่ให้บ่เอาไปตรวจเงี้ยวมาแม่ ถามว่าไปตรวจเงี้ยวอยู่ไส เอามาดู
ถ่ายไปเลยเอามาถ่ายไปเลย
ไปตรวจเราอยู่ไส ตรวจอยู่ไส
ดันออกน้ำมันอยู่
แนวเฝ้าอยู่ไส ว่า ไป หนูถามว่าไปตรวจอยู่ไส
ถ่ายเลย
หนูถาม
ถ่ายเลยลงเลย
ถามถ่ายลงเลย
เนี่ยไป
หนูถามว่าไปตรวจอยู่ไส ไปตรวจเงี้ยวอยู่ไส หนูถามบ่
ไปเดี๋ยว รถยังก่อน รถยังก่อน รถยังก่อนผมอยาก
มันเมาเขา
ฮะล่ะ
รถได้อยู่หนูถามว่าเนี่ยตรวจอยู่ไส ตรวจที่เฝ้าอยู่ไส
สุกแห้งแค่
เจ้าหน้าที่นะทำอย่างนี้มันไม่ถูก
มันบ่ได้เลย
มันหมด
เจ้าไทยเห็นยังคือมาไทย
ไม่
คือมาไทยล่ะ
เจ้าหน้าที่ทำอย่างนี้มันไม่ถูก ถ้าจะเอาจริงอยู่หมอลำเนี่ย ประมาทครับ
เปิดด้วย
มาเลย
เบิ้งแนว
หนูถามว่าเนี่ยตรวจอยู่ไส
ไปนั่งจำขึ้นเลยคนไม่ครับ เนี่ยถ้าจะจับเอาจริงๆจับอะไรซิ
บ่ได้ครับบ่ได้ บ่ได้
หนูถามว่าหน้ามาตรวจบ่จังสิหนูถามว่าไปตรวจอยู่ไส
เห็นบ่ ขนาดเขาไม่ได้มีความผิดเนาะ
หนูถามว่าเนี่ยตรวจอยู่ไส
ผมไม่ได้ขึ้นนะ
พวกใครสิมาตรวจจังสิบ่ได้
ผมจะเอาออกผมจะเอาร้านผมออกเนี่ย
หนูถามว่าไปตรวจอยู่ไส
บ่ครับบ่
เดี๋ยวผมนะ ไปคอยมา
ที่ความขึ้นแม่มันคือกัน
เดี๋ยวก่อนคุยกันคุยยังไงเดี๋ยวก่อนคุยจังไหน
ไม่ต้องคุยแล้ว
ฮะ
มันบ่เฮ็ดหยังครับ
ไม่เห็นหยังกระสร้างครับผมก็ไม่ได้เห็นหยังคือกันเอาแม่ ผมก็ไม่ได้เห็นหยังครับ
ถ้าจะเอาจริงๆแล้วนั่นอยู่หมอลำซิ่งเนี่ยเอาเบิร์ดครับ
แม่นก็เจียวนะ
ไปเลยนี่ มัวว่าให้ไป
ไปหลาบ้างเสื้อน่ะไป
ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นหมอลำซิ่ง
บ่ได้ครับบ่ได้ หลานผมน่ะบ่ได้ครับ
หนูกติฟัง
ดึงเด้
บ่
จะวาง
หนูถามหาใบตรวจอยู่ไสใบเป่าแอลกอฮอล์อยู่ไส
บ่ครับบ่
หนูถามว่าใบเป่าแอลกอฮอล์อยู่ไส อยู่ไส
เป่าแล้วครับเป่า
อยู่
อยู่ใส่
แล้ว
นี่หนูจะมอง
เจ้ากระเป๋ามาให้
บ่ หนูจะมอง หนูจะมองว่าใบเป่าแอลกอฮอล์อยู่ไส
เบิ่งจะบ่เอาบักอันน่ะพร้อมเอ้า
มีแนวตรวจบ่ ปล่อยออกมาเลย
ทองหมู่6 ว2
ไป
บ่ผมบ่มีความผิดหยังแหมโอ้ยผมช่วย
ความผิดจังได๋เมาเหรอครับ
ไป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 
บ่ได้เฮ็ดฝากความผู้ร้ายผู้ใดเนาะ เบิ่งรถผมขี่แหน่กับรถข้างๆเนาะ
เอาผู้กองมาขั้นได้ไหม
เนี่ยผมเห็นผมมีกับ เฮ็ดไปบ่ได้ ออกมา ไม่ขาด เอ้ยเนี่ยคนผมบอกมาแล้วผมเป็นร้านเจ้าภาพนี่คนเสียเคลียร์กับเพิ่นก็ได้ สามีหอมมีจอมนี่ก็ได้
เอาคัดออกไปก่อนไป
เอาเลยเอาเลยเอา โอ้ยมัน
บอกคือท่านพี่
บ่โอ้ยเฮ็ดกับผมขี้ลายโพด
ไป
ผมบ่ได้ไปสร้างความวุ่นวายไปแล้ว ก็หา
ไปโอ้ยหาง
โอ้ยไปไหนผมวันนี้ผมที่ร้าน
ไป
โอ้ย ผมบ่ไป ผมบ่ไปเนาะ เพิ่นสิมาดักจะสิ
เว้าอยู่นี่ก็ได้ค่ะจะเพิ่งไปก็ได้ค่ะเว้ากันอยู่นี่ก็ได้
ไปตรวจเอาอยู่หน้างานแม่
ไปจับเอาอยู่หน้างานนี่ล่ะ
มันสิว่าจังซี่นะมันก็บ่ได้แล้วบ้านหนูก็อยู่บ้านนักข้างนี่มันบ่ได้มีหมู่บ้านเลย
แม่นด้านหลังหน้าจริงเลยล่ะ
อย่าเฮ็ดแบบนี้หนูขอร้องล่ะอย่าเฮ็ดแบบนี้กับหมูหนู
เฮ็ดอีหาเฮ็ดหยังมันก็ไปตาม
บ่
ไปยังพวกเจ้าบ่มีกล้วยตั้งล่ะ
หนูถามหาใบตรวจใบเป่าแอลกอฮอล์อยู่ไส
กันไว้ล่ะ
ยังบ่ให้หนูเลย
กันไว้เลย
จับเลยบ่ต้องเอาออก
กันไว้เลย
เอาตะปูมาตอกล้อมันนะ
กันไว้เลย อย่ามาอย่ามากันไว้เลย
หนูบ่ให้ไป
อย่ามากันไว้เลย กันไว้เลย
บ่ต้อง
โอ้ยเรื่องแค่นี้คือหัวหน้า
ไปก่อนถามดู
ญาติ
จะออกมาด่วนเลย เอ้ยเนี่ยพ่อ เออจ้าใส่เออ
เอิ้น เจ๊เผานะมา
โทษ
ติดต่อญาติ
อยู่เสียติดต่อ
ไม่ที่จริงแล้วนั่นถ้าจะจับผู้ต้องหาเนี่ยต้องให้ผู้ต้องหาติดต่อญาติก่อนครับ
การนี้นะครับเป็นสิทธิ์
ก็ให้สิทธิ์อย่าบังคับกันอย่างนั้นมันบ่ถือครับ
โอ้ยผมบ่ได้มีสาความไว้ไปเนาะเพิ่นใส่ผม
ถามว่าผิดถ้าผิดแต่เอาไปจริงแต่ให้ญาติเขามาคุยก่อน
โทษติดต่อญาติ
ก็จะบ่ต้องบังคับก็เจ้าครับบ่ต้องบังคับอันนี้ถือว่า
อันนี้มันเป็นการ
เข้าใจครับผมเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ผมเข้าใจอยู่
ไปเลยบ่เป็นหยังเพิ่นว่านั่นน่ะ
แต่ถ้าเกินอันนี้นั่น
เพิ่นดักว่าหลานจ้าใส่
มันบ่ได้ครับ
โอ้ยก็เฮ็ดกับผมโพด บ่